กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial นะครับ วันนี้มาแบบเรียวๆนะครับ Kawasaki Z เก้าร้อย Special นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ที่เป็นโฉมหน้าไฟหน้าใหม่ แล้วก็เป็นโฉมจอสีนะครับ สีพิเศษนะครับตัวนี้นะครับ ตัว Special ก็คือจะได้เป็นกาดหม้อน้ำมาให้กันล้มกันแข้งมาให้นะครับ แล้วก็เป็นสีพิเศษนะครับ กันรอยถังนะครับ กันรอย ถังน้ำมันอ่าต่างๆนะครับ ชิวหน้าสูงแล้วก็ตัว ชาร์จนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ จอเป็นจอสี ที เอฟ ที นะครับนะฮะบอกเลยว่าคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาเราเปิดเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีที่ร้านเรามี สอง คันนะ ที่ร้านเรามี สอง คันซื้อสดรถได้นะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะตัวนี้ก็ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ต้องใช้งบดาวประมาณนึงเลยนะครับ นะฮะที่ร้านเรามี สอง คัน คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย โลนะครับ มาดูเลขไมล์ ตัวนี้สามารถต่อนะครับบลูทูธนะครับ ตั้งค่าผ่านแอป Radiology ได้นะครับ นี่ Audio นะครับ สี่พันแปดร้อยสามสิบสาม โลเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งวิ่งอยู่ ห้าพัน โลนะครับ ต่างกันประมาณ ไม่ถึงพันโลนะครับ อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องฟัง แชะเดียวติดไม่มีบิดช่วยนะครับ เสียงรอบเดินเบาครับผม มาฟังเสียงเบิ้ลรอบครับ อ่า ยางบอกเลยว่าเหลือเต็มๆนะครับ ยางเหลือเต็มๆนะครับผ้าเบรกเหลือเต็มๆนะครับ นะฮะ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะครับ ใครหารถรุ่นนี้อยู่ไม่น้อยๆนะครับ บอกเลยว่า เรามีสองคันนะครับ เป็นเพื่อนกันก็จะมาซื้อแบบแพ็คคู่ก็ได้นะครับ รายละเอียดดาวผ่อนนะครับ เดี๋ยวดูได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ สนใจรุ่นนี้ก็ติดต่อช่องทางนะครับ เซลล์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่วงเวียนพระรามห้า นะครับนนทบุรีนะครับ โอเค เรื่องราวโดยประมาณละกันวันนี้หมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้วครับ ผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้าเราจะพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ